นี่เป็นเตียงนอนของเรานะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็สามารถเปิดเห็นวิวแม่น้ำโขงได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีกาแฟนะครับ
กินไปอย่างนี้แหละ
วันนี้เรามาพักที่เชียงคานนะครับ ที่พักชื่อว่าเถ้าแก่ลาวครับผม เดี๋ยวเรารอเช็คอินนะครับ ที่พักจะมีจักรยานให้ยืมด้วยนะครับเพื่อนๆมีอยู่สองคันนะครับ ส่วนข้างนอกก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เจ้าของเขาจะอยู่บ้านข้างนอกนี้มีจักรยานอีกสามคันนะครับอยู่ข้างนอก ก็มีร่มให้ยืมนะครับ ตกแต่งบรรยากาศวินเทจนะครับ เถ้าแก่ลาวนะครับ ที่พักของเรา ติดต่อเช็คอินตรงนี้นะครับ อันนี้เบอร์โทรเจ้าของเขานะครับ มาดูของกินนะครับ ฟรี ไวไฟ ฟรีน้ำดื่มนะครับ น้ำอัดลมเนี่ยอาจจะต้องเสียตังค์นะครับ นี่ครับผม น้ำเปล่าฟรีนะครับผม แล้วก็มีขนมฟรีนะครับ น้ำอัดลมขวดละกระป๋องละยี่สิบบาทครับผม จะเป็นแบบบาร์รวมนะครับ อันนี้เป็นกาแฟนะครับ อันนี้วิธีการชง เป็นกาแฟแบบแคปซูลนะครับ มีไมโครเวฟให้นะครับ ตรงนี้มีแก้วนะครับ มีมาม่านะครับ ชั้นบนตรงนี้ก็จะเป็นที่พักเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ขึ้นไปสองฝั่งอะแต่ว่าห้องที่ผมจองไว้นะครับ คือห้องด้านในสุดนะครับ ทางนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือนะครับ มีกระจกให้ครับผม มาดูที่พักเรานะครับ ชื่อว่าเถ้าแก่ลาว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกนะครับ อันนี้มองออกไปนอกห้องนะ ด้านหน้าจะเป็นถนนคนเดินเชียงคานนะครับเพื่อนๆ นี่ ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือนะครับ อ่างล้างหน้านะครับ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นคีย์การ์ดนะครับ ประตูใหญ่แล้วก็ประตูห้องนะครับ อ่า นี่เป็นระเบียบข้อกำหนดนะครับเพื่อนๆ ที่พักเถ้าแก่ลาวนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เป็นเตียงนอนของเรานะครับ อ่า เตียงแบบ king size ตรงนี้จะเป็นเห็นวิวแม่น้ำโขงนะครับเพื่อนๆ ข้างหลังห้องนี้ก็เปิดได้นะ สามารถเดิน เล่นปั่นจักรยานแถวนี้ได้นะครับ เป็นทางเดินของ แม่น้ำโขงนะครับติดกับแม่น้ำโขง ก็มองเข้ามาในห้องครับ สามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับประตูทางนู้นหรือว่าจะเข้าข้างหลังก็ได้นะครับ เตียงนอนขนาด king size ครับเหมาะสำหรับนอนสองคนนะครับ มีมุ้งด้วย นี่มีแอร์แล้วก็พัดลมนะครับ มีไม้แขวนเสื้อให้นะครับผม นี่เป็นห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำแยกของห้องนี้นะครับ นี่เป็นชักโครกนะครับ อ่าเปิดไฟตรงนี้ ผมจองผ่าน Agoda นะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ มีฝักบัวนะครับฝักบัวให้แล้วก็เป็นแบบ น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นระบบสองท่อนะครับผมสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ มีสบู่แชมพูให้ด้วยนะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับแนววินเทจที่พักเถ้าแก่ลาว อ่ามีผ้าเช็ดตัวตรงนี้นะครับ พัดลมระบายอากาศนะครับผม ห้องส้วมแบบชักโครกนะครับ เปิดออกไปนะครับเห็นวิว แม่น้ำโขง วิวดีมากเลย มองเห็นคนปั่นจักรยาน หน้าต่างตรงนี้ก็เปิดได้นะครับเพื่อน ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามีของครบครันเลย เหมาะสำหรับมาพักผ่อนเป็นครอบครัวนะครับสองคน ที่พักของเถ้าแก่ลาวนะครับเขาจะมีที่จอดรถให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีลานจอดรถนะ จอดได้ประมาณ สี่ถึงห้า คันนะครับ ที่พักเถ้าแก่ลาว เดินมาทางนี้ครับ วันนี้ผมเอาโดรนมาด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็น ดี เจ ไอ Mini เอส อี เดี๋ยวมาบินดูความสวยงามของถนนคนเดินกัน ตอนยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้ว นี่นะครับที่พักของเราครับ เข้ามาแล้วก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่พักเถ้าแก่ลาวเกรทเฮาส์นะครับที่ถนนคนเดินเชียงคาน ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งแล้วครับหกโมงเย็นเดี๋ยวผมกับคุณแฟนว่าจะออกไปเดินหาของกินเล่นข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูของข้างนอกกัน ห้องพักอยู่ติดกับถนนคนเดินเชียงคานนะครับ
กลม นี่ไงหัวเรา
แต่ตอนนั้นก็มีคนมาจอดเพิ่มอยู่ดิ
ไม่จอดได้ไหม
อืม
ก็ตรงที่เราจอดมันไม่ใช่บ้านคนเนาะ
อืมเห็นไหมนะมีคนมาแทนแล้ว
ไปจอดไกลไว้เหรอทีนี้ เขามารับก็ข้างหน้า
แมวน่ารักแค่แมว
อะไรนี่
อันนี้ไข่นกกระทาขายยังไงครับ เอาไม้หนึ่งครับผม ร้านแรกนะครับ เรามากินที่ร้านก๋วยจั๊บนะครับ อืม ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ น่ากินมาก มีเกี๊ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทานข้าวรองท้องกันก่อน แล้วค่อยไปหาของกินเล่นต่อครับผม ซีฟู้ดครับ อร่อยไหม อันนี้เมนูหนังควายจี่นะครับเพื่อนๆ
จ้า
นี่
โอ้
ไม้ละสามสิบบาทเองครับ
อร่อย
เกี๊ยวกรึบๆ
ยังไง ฮะหัวเราะทำไม
<laughs> เคี้ยวไม่ได้
ก็บอกแล้วว่ามันเหนียว
เรา เราอมเล่นได้อยู่ ของกินเยอะเลยเตียง ช็อกโกแลต เพิ่ม ฟรีสองอย่างเพิ่มอีกอย่างละสิบบาท อร่อยอยู่นะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ ฮะ เท่าไหร่อ่ะ
เบียร์ลาวนะ เบยลาว มาลองชิมดูครับผม คล้ายๆเบียร์สิงห์อะ แต่อร่อยอยู่ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงร้านบัวลอยโรดเลยนะครับ ร้านดังของจังหวัดเลย เอาบัวลอยไข่เค็มสองถ้วยครับ ทานที่ร้านครับ ตอนนี้เราก็ได้บัวลอยมาแล้วนะครับ บัวลอยโรดเลย ไข่เค็มครับผมนี่ครับบัวลอยไข่เค็ม น่าทานไหมครับ
โอ้นี่มันจะสามทุ่มแล้วนะ มันมืดแล้วนะมันบัวลอยเย็น ต้องบัวลอยดึก มันเลยเย็นแล้ว
อย่างนี้นะ กินให้หมด
มากเลยอ่ะ
กินบัวลอยเสร็จแล้วไปไหนต่อ กลับเนาะ เดี๋ยวเรากลับที่พักกันครับเพื่อนๆ
ประมาณพอดีนะ
อืมน่ากินจังเลย เข้าก่อนมาโห ก็วันเดียวนึง ก็นึกว่าสะสมเป็นสองวัน จะหมดแล้วนะ ครับ เมื่อกี้เดินผ่านร้านไส้ย่างนะครับเพื่อนๆ ก็เลยซื้อไส้มาสามไม้ครับสามไม้ห้าสิบร้านเขาใกล้จะปิดละ ตอนนี้ผมกับคุณแฟนก็เดินมาจนสุดถนนคนเดินแล้วนะครับ ร้านขายของก็หมดแล้ว เดี๋ยวเราเดินกลับที่พักกันครับ นี่ เราเข้ามาทางข้างหลังห้อง เราออกมาหลังห้องนะครับแล้วก็เดินมาคนเดิน ที่พักเถ้าแก่ลาวออกได้สองทางนะครับด้านหน้าถนนคนเดินแล้วก็ด้านหลังห้องครับผม
ไม่มีก็พอ
แต่มันตั้งอยู่ตรงไม่ใช่คนเดินเนี่ย
อืมอ่ะ
เราเดินมาถึงห้องแล้วนะครับ
เปิดได้แค่นี้เหรอ
เปิดผลักผลักเข้าไปข้างใน ยกขึ้นนิดนึง ทำอาหารเช้าทานดีกว่าครับ ปิ้งขนมปัง แล้วก็มีกาแฟนะครับ
ฟังไหม
มีไหมขนมปัง
ไม่กินไหม
เอาเอา มีมีแยมด้วยไหมเขาทาแยมไหม
สองคนละแผ่นก็พอเนาะ ก็มีค่อยทาทีหลังปิ้งก่อน
โอเค
เสียบปลั๊กยัง
เก็บแล้ว
เขามีจานให้ใส่ไหม ไอเตียง
อะไรนะ
เขามีจานให้ใส่ไหม
คืออะไร
จานอ่ะเขามีให้ใส่ไหม
จาน เดี๋ยวหาให้ ปิ้งขนมปัง ต่อไปทำกาแฟครับ หมังจานให้ใส่
มีเจ้าของเขามาแล้ว
กาแฟ มีอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยว
ยังไม่ห้าโมงใช่ไหม
อาราบิก้า ยังยัง ช็อกโกแลตมิลค์ อันนี้ช็อกโกแลตมิลค์ ขนมปังเด้งแล้วเต็ม ขนมปังเด้งแล้ว กาแฟอะไรอันนี้ดีกัน
อันนั้นอะไร
อันนี้ช็อกโกแลตมิลค์
ไม่กินช็อกโกแลต
เออโอเค
นี่แก้ว
โอ้ยกขึ้นเดี๋ยวให้ก่อน โอเค
จึงปรับระดับน้ำยัง
มันเปิดหรือยัง
ยัง
อ๋อต้องเปิดก่อน ถ้าปิดลงแล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไรจะเอาคืนไม่ได้ ปิดลง
ปรับระดับน้ำหรือยัง
เอาแก้วใส่ก่อน แก้วใส่ แล้วก็ปิดลง อันนี้จอดแล้ว ปรับระดับน้ำผลักไปอย่างนี้ เขาบอกว่าอย่าไป
เฮ้ยกินน้ำเท่าไหร่
สี่ขีด
เหรอ
อย่างนี้แล้วกัน
ไม่ใช่เกินแล้วนะ
แล้วก็ผลักมาหาตู้เย็น ไหนว่ารอ อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เอามาทิ้งยกออก อืม ดีอ่ะ แล้วก็ทิ้ง ทีนี้ก็เอาช็อกโกแลตใส่เทช็อกโกแลตใส่
ใส่เอากระดาษอะไร อ้วน ไอ้เข้าที่เขาเป่าไว้แล้วเนาะ
อืม อันนี้ก็ได้กาแฟกับช็อกโกแลตแล้วนะครับ ช็อกโกแลตร้อน อันนี้มีแยมให้ด้วยครับผม
ส้ม สตรอเบอรี่เขาสีส้มกับ
เขาเอา
นูเทลล่าไหม
เขาเอาสตรอเบอรี่
มันมีที่ให้ทาแยมเนี่ย
มีช้อนมั้ง น่าจะมีช้อนอยู่มั้ง
นูเทลล่าด้วยได้ไหม
ใช้ช้อนทา
กี่โมงละ
อืม
กี่โมงแล้วเนี่ยก็จะกลัวเขาว่า
ยังไม่ถึงเวลาเช็คเอาท์ประมาณ
ยังไม่ถึงใช่ไหม
อืม ห้าโมงกูละเช็คเอาท์ กินขนมปังก่อน
มีข้างนอกเหรอ
อืม กินหน้าห้อง
มีที่นั่งเหรอ
มีที่นั่งอยู่
จะหยิบโทรศัพท์มาให้หน่อย
ได้ได้ บรรยากาศหลังห้องครับ ดูวิวแม่น้ำโขง ตรงข้างเตียงนอนนะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็สามารถเปิดเห็นวิวแม่น้ำโขงได้นะครับเพื่อนๆ
กินไปอย่างนี้แหละ
อืม เขาเอาแต่สตรอเบอรี่
ด้านหนึ่งก็ใส่ช็อกโกแลตไหม
เอาแต่สตรอเบอรี่
ใส่เยอะไหมนี่
เยอะเยอะเยอะ ยังจะใส่ด้วยไหม
ไม่
มาเติมน้ำตาล
แต่ทำไมไม่ไปเอาน้ำตาลมาใส่ล่ะ เขาอยู่ข้างหน้านั้นทำไม
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมกับคุณแฟนก็ทานกาแฟกับขนมปังปิ้งเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆห้าโมงเช้าแล้วครับ ถึงเวลาเช็คเอาท์แล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กัน พอเช็คเอาท์เสร็จเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปสถานที่ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เถ้าแก่ลาวนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปทานข้าว ว่าจะไปกินแหนมเนืองครับผม แหนมเนืองเชียงคาน